สวัสดีครับ ช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมเหรียญเสมาหันข้างรุ่นแรกนะครับ ของหลวงปู่แสนปสันโนนะครับ วัดบ้านหนองจิก จังหวัดศรีสะเกษ เป็นเสมาหันข้างรุ่นมหาแสนปรารถนา สร้างปี หกหนึ่ง นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่แท้ทันหลวงปู่แสนท่านปลุกเสกนะครับ ก็จะพาไปชมตัวอย่างกันสัก เก้าเนื้อนะครับ รับชมกันเลยครับ มาชมเหรียญแรกนะครับ ก็จะเป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินลงยานะครับ นี่ก็ชมหน้ากล่องก่อนครับ นี่ก็จะเป็น ลงยา ขอบน้ำเงินบนขาวนะครับ ถ้าพื้นสีเขียวอ่อนนี้ก็จะเป็นแบบลุ้นโชคนะครับ แบบแกะลุ้นโชค ชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นยัน มหาสมปรารถนานะครับ เป็นรุ่นเป็นยันรุ่นเดียวกับรุ่นแรกสมปรารถนานะครับ ก็ข้างหลังก็ให้ดูแค่เนื้อเดียวนะครับ เดี๋ยวไปชมเนื้ออื่น เพราะ ยันข้างหลังก็จะเหมือนกันหมดทุกเนื้อนะครับ เหรียญต่อมานะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อนวะลงยานะครับ มาเปิดดูนะครับ เป็นเนื้อนวะลงยาบนแดงขอบน้ำเงินครับ สวยงามมากๆครับ ดูกันหลายๆมุม รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ ยอดนิยมของสายหลวงปู่แสนเหมือนกันนะครับ อนาคตสดใส สวยงามครับ มาชมเหรียญต่อไปนะครับ เนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อนวะขอน้ำเต้าเงินนะครับ ก็ถ้าเป็นพื้นกำมะหยี่สีฟ้านี่ก็จะมาจาก ชุดกรรมการนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นเนื้อนวะ ขอน้ำเต้าเงินนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เป็นแผ่นเงินทั้งข้างหน้าคอน้ำเต้าเลยนะครับ ก็ชมเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงฉนวนขอน้ำเต้าหน้ากากเงินนะครับ เอาไปชมเลยครับ ผืนกำมะหยี่สีน้ำเงินก็หมายถึงชุดกรรมการนะครับ นี่สวยงามมากๆเลยครับ เนื้อฉนวนนี้ก็ เป็นเนื้อที่สวยงาม แล้วก็มีมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ชมกันหลายๆด้านครับ สำหรับสายหลวงปู่แสนนะครับ ใครไม่มีเก็บรุ่นนี้ถือว่าพลาดเลยนะครับ เพราะอนาคตสดใสแน่นอน มาชมเนื้อต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเนื้อสัตตะนะครับ เนื้อสัตตะพิเศษลงยา จีวรลงยา ไปชมกันครับว่าลงยาส่วนไหนมั่งนะครับ ลงยาบนเขียวขอบน้ำเงินนะครับ แล้วก็ลงยาจีวรเหลือง แล้วก็หมวกเหลืองนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ เนื้อนี้ ชมกันหลายๆมุมครับ เนื้อนี้ก็ได้มาจากการแกะลุ้นโชคนะครับ คือหมายถึงว่าเขาจะ ตอนจองเขาจะ ปิดซีลไว้แล้วก็มาลุ้นเอาครับ ว่าเราจะลุ้นได้เนื้ออะไร ก็แต่ก่อนมีเนื้อเงินเยอะนะครับ จำหน่ายไปหมดแล้วครับ มาชมเนื้อต่อไปนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งหน้ากากฝาบาท หน้ากากคอน้ำเต้านะครับ ฝาบาท นี่ ชมเลยนะครับ สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ ทองแดงผิวลุ้งหน้ากากคอน้ำเต้าฝาบาทครับ เหรียญนี้ก็อยู่ในชุดกรรมการนะครับ ไม่ใช่แบบลุ้นโชค อันนี้แบบต้องจองแบบ เป็นชุดถึงจะได้มาครับ มาชมเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟผสมฉนวนหลวงปู่หมุนลงยา เป็นลงยาบนแดงขอบขาวนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ทองแดงก็แพงได้นะครับ หรือว่าทองแดงก็แรงได้ครับ โดยส่วนตัวผมชอบมากเลยครับ เนื้อทองแดงรุ่นนี้แล้วก็ผสมฉนวนหลวงปู่หมุนอีกต่างหากนะครับ นอกจากนั้นก็รุ่นนี้ก็ได้สร้างพระผงดวงเศรษฐีด้วยนะครับ เนื้อนี้เป็นเนื้อมหามวลสารตะกรุดทองคำนำฤกษ์นะครับ จัดสร้างจำนวนน้อยนะครับ เห็นไหมครับ มีตะกรุดทองคำแท้เลยนะครับ สวยงามมากๆ เนื้อรวมมวลสารนะครับ รวมมหามวลสารนี่ก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็พิมพ์ว่าดวงมหาเศรษฐีนะครับ ก็ เป็นหลังยันมหาสมปรารถนาสวยงามมากๆเลยนะครับ เนื้อนี้ เดี๋ยวมาชมกันอีกเนื้อหนึ่งนะครับ ก็เนื้อนี้ก็เป็น เนื้อผงน้ำพีก้นครกตะกรุดเงินครับ มาชมด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้าก็จะปั๊มคดที่จีวรนะครับ แล้วก็มียันสี่ตัวข้างบน เหมือนพระผงดวงเศรษฐีของหลวงปู่หมุนนะครับ ด้านหลังก็จะ ติดตะกรุดเงินหนึ่งดอก แล้วก็โค้ดโค้ดเงินนะครับ โค้ดที่ตอกหมายเลขก็เป็นโค้ดเงิน สวยงามมากๆครับ แล้วก็เป็นหลังยันมหาสมปรารถนานะครับ ตอนนี้ทางช่องก็มีเหลือเก็บนิดหน่อยนะครับ ก็พร้อมกล่องเดิมๆ ก็ซีลเก็บผิวแม้กระทั่งหน้ากล่องนะครับ บูชาไปไม่ผิดหวังกับความสวยงามนะครับ สำหรับคลิปนี้ชอบอย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องด้วยนะครับ ท้ายคลิปมีเบอร์ ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรศัพท์ให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการบูชาเหรียญรุ่นนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องด้วยครับ สวัสดีครับ
Okay.